ไม่ยื้อเธอก็ไม่ฟังเอาอะไรไปยังเธอก็ไม่เอาหัวใจคนเราทิ้งกันง่ายได้เราจะพูดจะทุกข์เธอก็ไม่แคร์เราจะรุมจะร้องเธอก็ไม่ลาเจ็บช้ำสิ้นดีรักนี้ต้องยอมแพ้ ความเป็นสวยมันเป็นของเราเธอไม่เอาว่าใจทำยังไง คงต้องทำใจ คนจะโดนยังไงก็คงต้องโดนนอนแล้วมองมันคงไม่ได้อะไร แต่เพียงยังไม่ต้องจะลองเพราะว่ารักมันห่วยอย่างนี้เพราะชีวิตมันห่วยอย่างนี้ ก็ควรดื่มให้มันสักทีเพื่อความผิดหวัง เพราะตอนรักคนโสดเจ มาจะลองมันรัก ไม่มีเธอจะมันไม่เห็นแค่ไร Whoa, whoa. ทำอะไรแค่ไหนไม่พอสักทีทำให้เธอกี่ครั้งก็โดนอยู่ดีรักเธอแค่เธอแล้วไงคนดีเอาบัญชีชีวิตที่มันห่วยแตกเอาบัญชีความรักเร็วๆแหลกๆโยนทิ้งไปไกลรักนี้ต้องลืมเสียที ความไม่สวยมันเป็นของเราเธอไม่เอาฉันเธออะไร คงต้องเข้าใจ คนจะโดนยังไงก็คงต้องโดนที่นอนแล้วบอกมันคงไม่ได้อะไร แต่เพียงนี้มันต้องจะลองเพราะว่ารักมันห่วยอย่างนี้เพราะชีวิตมันห่วยอย่างนี้ ก็ควรดื่มให้มันสักทีเพื่อความผิดหวังขอต้อนรับคนโสดเซ มาจะรักมันรัก ไม่มีเธอจะมันไม่เห็นแค่ไร ทุกคนครับทุกคน ขอขอความร่วมมือทุกคนครับ ช่วยกันเนี่ยคนไทยเนี่ย ความสวยแฟนของเราเธอไม่เอาฉันเธออะไร เราก็เข้าใจ คนจะโดนยังไงก็คงต้องโดนนอนแล้วบอกมันคงไม่ได้อะไร แต่เพียงนี้มันต้องจะลองเพราะว่ารักมันห่วยอย่างนี้ เพราะชีวิตมันห่วยอย่างนี้ ก็ควรดื่มให้มันสักทีเพื่อความผิดหวังเพราะตอนรักคนโสดอย่างนี้มาจะลองมันรัก ไม่มีเธอจะ มันไม่เป็นไรอยู่แล้วเพราะว่ารักมันห่วยอย่างนี้เพราะชีวิตมันห่วยอย่างนี้ ก็ควรดื่มให้มันสักทีเพื่อความผิดหวังมีใครบ้างที่โสดวันนี้ มาจะ รัก ไม่มีเธอจะมันไม่เห็นแต่ ไร ว้าว ว้าว ไม่เห็นแต่ ไร ว้าว ว้าว
โอ้โห โอ้ หูจะแตก
อ้าว
นี่ขนาดวงแรกนะคะยังขนาดนี้เลยสุดยอดมาก
สุดยอด อ่าวงแรกนะครับก็เสียงกรี๊ดสนั่นแล้ว อ้าว
ตายแล้วนี่เขากรีดใครกันแน่กรีดเราหรือกรีดนักดนตรี
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับพี่ขอความกรุณาน้องๆฟังนิดนึงก่อนฟังนิดนึงก่อนนะครับน้องๆที่อยู่ด้านหน้าคณะกรรมการครับตรงนั้นนะฮะ อย่ายืนบังคณะกรรมการครับจะให้คะแนนให้ไม่ได้เลย นะครับเพราะว่าน้องๆเนี่ยยืนบังคณะกรรมการจะให้คะแนนงงครับ จะให้ใครดีเห็นแต่หลังน้องนะฮะแล้วเห็นเกื้อนที่คอน้องอย่างเดียวเลยนะฮะ
ใช่แล้วอ่ะก็มานั่งข้างหน้าเวทีกันได้เลยที่นั่งยังเหลือเยอะมาก
นะฮะ
อ่า
ก็มานั่งกันให้เต็มความจุอย่าไปยืนให้เมื่อย น้องๆสาวๆอย่ายืนนะครับอนาคตโตขึ้นมาเนี่ยเส้นเลือดขอดขึ้นนะครับอย่ายืนนาน
เดี๋ยวจะหมดสวยกันตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ ยืนนานปุ๊บนานเข้าไปเส้นเลือดขอดขึ้นคอเลยฮะ แล้วจะหมดสวยในอนาคตนะอ่านั่งสบายๆนี่น้องๆเดี๋ยวดูวงดนตรียังมีอีกนะครับอีกเก้าวงโชว์บนเวทีด้วยนะครับเอามาคุยกับวงแรกก่อนดีกว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อแซมครับ
ชื่ออะไรนะ
แซมครับ
แซม
แซมโอ้โห โอ้โหตาย
สังเกตว่าสาว
นี่จ้างมาคนละเท่าไหร่คะ
ๆสาวๆนี่ชื่นชอบมากเลย
น่ารักอ่ะ
อ่า แซม แซมแซมแซมมีแฟนยัง
ไม่มีครับ
ไม่มีแฟนด้วย
ไม่มีด้วยโอ้โห
ใครใครอยากสมัครเป็นแฟนพี่แซมยกมือหน่อยเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยผู้หญิงเนี่ยเขาให้รักรักนวลเสนอเสนอตัวที่ไหนกันนะฮะ แต่
สงวนตัวไม่ใช่เสนอตัว
อ๋อแล้ว เห็นน้องเขาเสนอกันใหญ่เลยยกมือกันใหญ่เลย อ่ะใครใครยังไม่มีแฟนยกมือ
พี่นพเอาลงค่ะพี่นพเอาลงอ่ะ
อ๋อเหรอ ไม่ไม่พี่ยกด้วยไงยังไม่มี พี่พี่ขอแซมคนแรกเลย
ตาย
อ่ะวงนี้ชื่อวงว่า
Finish Fifteen ครับ
อ่ารวม
Finish fifteen
ฟินิชเนี่ยรวมกันมายังไงครับ
คือรวมกันมาตอนเมื่อประมาณปีที่แล้วครับ
อ๋อปีที่แล้วในวงอายุสิบห้าหมดเลยไหมครับ
ตอนนี้สิบหกกว่าๆ
สิบหกแล้วนะครับ
อ่า
งั้นอย่างนั้นเราก็เข้าวงนี้ได้สิ
หืม หืม
<laughs> สิบห้าเท่ากัน
เหรอ
<laughs> อ่ะโอเคขอบคุณวงนี้ด้วยนะครับปรบมือให้หน่อยคร
อ่าเป็นกำลังใจให้นะคะขอ Finish fifteen
ั บ ฟินิช fifteen ครับ